น้ำเหนือมันล้นหลากมาไหลหลัง ไหลมาประดังกับน้ำทะเลมานุน ผมจึงขอย้ำจำได้ไหมคุณกรุงเทพว้าวุ่นเพราะน้ำท่วมทุกปี
ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทางเหนือนั้นไหลลงยังสู่ภาคกลางแล้วนะคะและขณะนี้มวลน้ำก้อนใหญ่จากภาคกลางนั้นจะได้ไหลลงผ่านกรุงเทพมหานครเพื่อลงไปสู่ทะเลค่ะ
ท่วมแล้วตอนนี้ท่วมไปหลายแห่งถ้วยชามหม้อแกงมุ้งมอนที่นอนลอยนี้น้ำมันเอ่อล้นแถวนนทบุรีเดือดร้อนเต็มที่หนีขึ้นบนต้นทุเรียน
ซึ่งขณะนี้มีน้ำเหนือผ่านมาทางจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีได้ล้นเข้ามาในส่วนบริเวณอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครแล้ว
วุ่นวายตอนนี้กำลังวุ่นวายถนนหลายสายมีเรือมารับสับเปลี่ยนอ้าวนั่นเรือยนต์ชนรถนักเรียนตำรวจปวดเสียนไม่รู้จะเอายังไง
พี่น้องประชาชนคะ วันนี้ดิฉันขอให้พวกเรานั้นมีสติ ไม่ตื่นตระหนกจนเกินการค่ะแต่ขณะเดียวกัน ก็ต้องไม่ประมาทและตั้งมั่นอยู่ในความสงบ ตลอดจนติดตามรับฟังคำแนะนำของทางราชการเพื่อให้ขบวนการจัดการต่างๆของรัฐบาลได้ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และดีที่สุดค่ะ
น้ำลดถนนก็เป็นหลุมบ่อแล้วกทมต้องซ่อมถนนหลายสายบ้านพังคนล้ม คนจมน้ำตายปลาเล็กปลาใหญ่ต่างชอบใจหัวเราะคน
สำหรับพี่น้องที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร บริเวณนอกแนวคันกั้นน้ำและบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ขอให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยบริเวณดังกล่าวนั้น เตรียมตัวขนย้ายทรัพย์สินที่มีค่า สิ่งของที่จำเป็นออกนอกพื้นที่ และขอให้เฝ้าติดตามสถานการณ์จากสปภ.เป็นระยะ